สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายลึกสายเรือครับวันนี้ผมพามาดูการขึ้นบ่อแบบโหดๆชันกันกระจัดกระจายเลยครับผมเอามาชมกันครับวันนี้ผมพามาดูเจ้าซันเวิร์ดกับเจ้ายักษ์ขาวครับขึ้นบ่อไม่รู้จะไหวหรือไม่ไหวครับนี่ครับเทปากบ่อครับนี่เสียบัสครับเทปากบ่ออยู่ข้างหลังครับ แมคโครก็อยู่ฝั่งนี้นะครับผมนี่แมคโคร แมคโครครับดูบ่อครับชันมากครับพี่น้อง ไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่อง YouTube นิกกี้สายเลือดสายเลียด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันอ่ะไปดูกันขึ้นบ่อกันครับพี่น้องครับไป นี่ครับผมเจ้าซันเวิร์ดก็กำลัง ตักดินให้เจ้ายักษ์ขาวไม่รู้ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับเป็นโบประมาณ เท่าไหร่เนี่ยประมาณ ไม่ถึงไร่ครับพี่น้อง เอาไปดู โอ้ โใส่เจ้าตะปูเลยครับผม โอ้ใส่หอยตะลุมเลยครับ โอ้ บ่อชันครับพี่น้องยังขึ้นไหวอีกสุดยอดจริงครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าบาสครับเจ้า เด็กก้าครับเอา ขึ้นบ่อแล้ว แล้วก็มาเทกันตรงนี้โอ้โชเฟอร์รถไถครับ <laughs> อ่ะ นี่ครับผมเทปากบ่อกันครับพี่น้อง คนคนละเที่ยวครับคนละสิบเที่ยวก่อน นี่ครับผม หก ร้อยเที่ยวครับปากบ่อครับพี่น้อง ตอนนี้กี่ร้อยเที่ยวแล้วครับผม กี่แล้วสี่แล้วบ่ สี่ร้อยแล้วครับเหลืออีกสองร้อยอ่ะ เจ้าบาสลงไปแล้วเจ้าเดก้าร้อยเก้าห้าครับของ เสียนิ่มครับเจ้าของแมคโครเจ้าซันเวิร์ดคันนี้ครับพี่น้อง เราขุดอยู่ที่บ้านป่ายาวครับ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ครับผม คนสุรินทร์ต้องกินสุรา ถ้าไม่กินสุราเขาเรียกว่าหมาสุรินทร์ อ้าวไปชมกันครับพี่น้อง โชเฟอร์แมคโครไล่จั่วหอยตะลุ่มงวนครับผม <laughs> นี่ครับสระเรายังไม่ได้เล็งครับตอนนี้ก็ ยังไม่เล็งครับว่างั้น ฉันครับพี่น้องดูวู หนึ่งสองสามโอ้ทางจอดเลยครับนี่จอด <laughs> ทางมันจอด คนสุรินทร์พูดไทยตกเขมรวรเวะเลยครับ ทางนี้ก็แคมป์ ไว้นอนนะพี่น้อง นี่ครับผมเป็นวิถีบ้านๆชาวสุรินทร์ของเราโอ้ไม่ไหววะเจ้าบัด เอ้า มอน โอ้วันแล้ววะว่าอย่างนั้นครับเอ้ อ้าว มอน
โอ้เที่ยวเฮ้ย
เพลาไปจอดนะปีเนาะ
เตรีตพูนี่มาเที่ยวเฮ้ยนะ อะไรปะรุ้
มันโซเฮียนกระตรงไว้มาเสียเพลามัน
เรียบเราฮะรอง ตั้งอยู่จอกเรา
ตอนนี้แมคโครก็ยกมือรอรถดำแล้วครับ ทางนั้นก็มีต้นตะโนดครับผมต้นตาลครับต้นตะโนดรอบข้างครับ ทางนี้ก็มีต้นไทรด้วยครับ นี่ต้นไทรต้นไผ่ ใหญ่ก็ตักคอนิกี
กูอยู่ที่นั่นเดินไปโนด
นี่ <laughs> อันนี้เป็นต้นกระเจตรมมันชอบอยู่ครับด้วงมันชอบอยู่นะพี่น้องโอ้ยสะบัด มันมาจ้าโอ้ยตะลุ่มอะไรตรงนี้วะ <laughs> ดูมันทำใส่ครับ สะบัดนี่ นี่รถไถครับ นี่ครับพี่นำครับพี่นำครับนี่โอ้โหน้องชายแท้ๆของเจษใส่ใจครับ ว้าสะบัดที่ฝาทาง ยี่ฝาท้าย
ไอ้ตามอยู่แบบคิว
โอ้
ก็เป็นไงเลย
อ๋อ คนละสิบเที่ยวนะพี่น้องก็ เที่ยว ละ เท่าไหร่นี่สี่สิบบาทครับตรงนี้ครับ วันหนึ่งก็ได้คนละเจ็ดสิบเที่ยวครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงดินดารแล้วครับได้ดารครับผม ก็มาอยู่กับนิกกี้นะครับผมก็พาพี่น้องคุยเฮฮาสนุกสนาน และพาพี่น้องเครียดตามครับ ช่องที่ไม่มีสาระนี่หายตึง นี่โอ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 ้ไม่ไหววะเอ้ยโอ้โอ้ เฮ้ยตะลุ เฮ้ยตะลุมเลยครับผมกระตระกระเตงครับแหม่เสียตูดเสียดากครับ โอ้เสียดากทุกรอบครับพี่น้อง ทางมันโจดครับผมยี่มันโจดมันชัน นี่ คุณพี่หนำก็นั่งรอครับ เนื่องจากโควิดเนาะ ตกงานครับนี่พี่หนำก็ แกเป็นนักดนตรีครับมือกลองตีอยู่ประเทศนอกครับประเทศอะไรนะครับผม เขมร ไม่ใช่เขมรแอฟริกาบ่ เอออ่ะสนุกสนานเฮฮากันนะพี่น้อง พาเดี๋ยวเสียดากอีกครับพี่น้องนี่ วิถีชาวบ้านครับพี่น้องก็แบบนี้แหละครับช่วงโควิด ก็ต้องมาขนดินครับต่างคนต่างตกงานครับพี่น้องเราก็ ทำไปให้แต่มีงานทำนะพี่น้อง ก็สงสารคิดถึงพี่น้อง ชาวโรงงานทุกท่านก็ตกงานบางส่วนเหมือนกันครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม อีสานบ้านเรานี้ก็ บรรยากาศดีครับโควิดไม่มีนะครับเราอยู่กลางทุ่งนานี้ก็ เครื่องเสียงก็โดนยกเลิกงานหมดครับพี่น้อง เราก็ต้องมาขนดินกันครับเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้ เราก็อยู่กลางทุ่งนาก็เห็นแต่ควายกับนกเอี้ยงมันจูจีกันครับ นกเอี้ยงมันมาเกาะหลังควายมันจูจีกัน นกเอี้ยงมันยังมีคู่ของมัน มันจูจีกัน เสียงลั่นไปตามประสา บ้านนาไรเก่า หญ้าแลงมันแห้งเฉาตาย กระท่อมกองฟางซากไทย เดียวได้เลือกเกินน้องจอย เนียงมันบ้านเธอแสร แต่เอาแม่เนียงเธอตะลง ใบบอปีตะบง ตะลงเนียงเน่าเป็นได้ บ้านโจดกูนี้ บางคงจะชื่นหัวใจ โมเนอเนียงอาขวัญตาโมโจดอยู่อะไร โอ้ แรงแรงเจ้าบาสรอบนี้ ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะดูไปด้วยฟังเพลงไปด้วยครับ มุกไม่หาพาพี่น้องเครียดอีกไอ้นิกกี้นี่ อ๋อ วันนี้ก็ขุดสระครับพี่น้อง สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมพามาดูขุดบ่อนะก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาแค่วันละนิดวันละหน่อยนะพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะพา ทำคลิปชมกันไปเรื่อยๆครับก็อย่าถือสานิกกี้นะนิกกี้ก็เป็นคนแบบนี้ครับก็ เป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วครับก็ สันดานมันเป็นอย่างนี้ครับผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปได้ยังไงครับก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้เลยใครที่จะว่าผมบ้าก็บ้าจริงๆครับแหมมุกไม่หาพาพี่น้องเครียดอีก วันนี้นิกกี้สายลิดสายเลียสายฮาต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ ต้องกราบ ขอบพระคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ